สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยครับ ก็มีสาระความรู้นะครับ เคล็ดลับดีๆ มาฝากกันเช่นเคยครับ สำหรับใครที่ทำงานด้านเอกสารนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไฟล์ pdf นะครับ ที่เรา convert นะครับจากไฟล์ Word ออกมานะครับ มีปัญหาเรื่องของขนาดไฟล์ pdf ที่มีขนาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการบีบอัดไฟล์นะครับ ให้มีขนาดเล็กลง โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆลงบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ง่ายๆก็คือ Search นะครับใน Google Search ได้เลยนะครับ Search คำว่าเว็บไซต์บีบอัดไฟล์ pdf นะครับ มันก็จะปรากฏเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ที่ให้บริการบีบอัดไฟล์ pdf นะครับ ก็ให้เลือกเว็บไซต์แรกเลยนะครับ เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า i love pdf dot com เว็บไซต์นี้นะครับก็ใช้สำหรับบีบอัดไฟล์ pdf โดยตรงเลยนะครับ ลดขนาดไฟล์นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของไฟล์ข้อมูลนะครับ ให้มีคุณภาพสูงอีกด้วยนะครับ จำไว้เลยนะครับ เว็บไซต์ i love pdf dot com สำหรับขั้นตอนนะครับในการบีบอัดไฟล์ pdf ก็ไม่ยากเลยนะครับ ในส่วนของวิธีการบีบอัดไฟล์ก็ไม่ยากครับ เราก็เลือกไฟล์ pdf ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ทำการเลือกไฟล์ ไปวางได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับระบบก็จะมีให้เลือกนะครับ ให้เราเลือกนะครับจะบีบอัดไฟล์ ให้มีคุณภาพประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะ ทำตามที่เขาแนะนำนะครับ ก็คืออันที่สอง นะครับ จากนั้นก็จะทำการคลิกปุ่มบีบอัดไฟล์นะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นสู่ระบบก่อนนะครับ เราก็รอจนกระทั่งนะครับ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับไฟล์เอกสารนะครับ pdf ที่นำมาอัปโหลดนะครับ ก็จะมีขนาดไฟล์อยู่ที่ สี่สิบห้า เมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่บีบอัดไฟล์แล้วนะครับ ขนาดไฟล์จะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โปรแกรมกำลังทำการบีบอัดไฟล์ pdf ให้เราอยู่นะครับ ในระหว่างที่เรากำลังรอโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะครับ ก็อย่าปิดหน้านี้นะครับ ตอนนี้ระบบโปรแกรมนะครับก็กำลังประมวลผลอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟล์ pdf นะครับที่ระบบสามารถบีบอัดได้นะครับ ลดลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากขนาดไฟล์ สี่สิบหก เมกะไบต์นะครับ ตอนนี้เหลือที่ประมาณ สิบสี่ เมกะไบต์นะครับ ถือว่าไฟล์ pdf นะครับมีขนาดไฟล์ลดลงมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มุมซ้ายล่างนะครับ ระบบก็กำลังประมวลผลเรื่องของไฟล์เอกสารนะครับ ให้เรารอสักครู่ หลังจากที่โปรแกรมนะครับทำการแปลงเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ Copy ไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ นะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเคล็ดลับนะครับในการแปลงไฟล์ pdf ที่มีขนาดใหญ่นะครับให้เล็กลงนะครับ แต่ไม่สูญเสียคุณภาพของไฟล์ รู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมบอกต่อนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆจากช่อง Maxtime Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ